สูบบ่อจับปลาครับ โอ้ โอ้กบ กบ อ่ะ ไปไหนละ ได้กบ กบเลี้ยงนะ ปล่อยไป กบในกระชัง นี่เป็นคลอง สวน ของน้านะครับ ของ อาจารย์กงพัดอินทนอมนะครับสวนเพชรทองอยู่ที่ผมมาเคยเคยมาถ่าย โอ้โหปลา บ่อนี้ปลาเยอะ นะครับปลา นิลปลาใน ปลาดุก ปลาแรดนะครับปลานิลก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้เป็นบ่ออยู่ในบ้านเลยนะเป็นคลองนะขุดเป็นคลอง เลี้ยงปลาที่นี้มัน โอ้ดูรังปลา อันนี้หลายปีแล้วนะครับ ไม่ได้วิทย์บ่อไม่ได้สูบบ่อ จับสักที นะครับทีนี้น้ำมัน เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้วังปลานิลนะครับ นี่ หลุมปลานิล เต็มเลยนะครับ ออกซิเจนเริ่มน้อยนะครับแกเลยให้มา สูบ เพื่อย้ายปลาออกนะน้ำลดละ ว้าว พออีแม่ไว้ ปลานิล กบ กบมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้โห กบ ปลา ขี้โคลนประมาณเอว หอย หอยอะไร ตัวเล็กๆแหลมๆครับ จับปลาอีกแล้วครับวันนี้ บ่อปลานิล เดี๋ยวจะให้ดูกบ ดู ตัวใหญ่มากครับ เอา ก็บ่เห็นปลาแรด หอยเนี่ย แกไปซื้อพันแหนแดงมา แล้วมันมากับแหนแดง ระบาดมาก โอ้ปลานิล โอ้กบ <laughs> เอาบ่เห็นปลาแรดเลย ตายเบิดบ่ โอ้สะพานอันนี้ก็ สิพาคน หักเลย มีแต่ปลานิลล้วนๆ เออ มาสักทีเซียนโอ๊ต เอากระช่างมาครับ เอากระมังดีกว่าครับ น้ำแห้งเรียบร้อยครับ นี่จับปลา ปลาลายอีหลีพี่น้อง ปลานิลครับ ปลาเลียด
เฮ้ย อิหยังวะ
อหย่าง
รวยไล่อยู่ใต้ตีน
งู
ปลาดุกบ่
ฮะฮะต้องเอาไส้นี่จะขึ้นไป
มา
พุ่นเลย
ตะกร้าไงบ่ใส่ก็เอาเข่งผมก็ได้
อยู่ใส่ล่ะ
ฮั่น เข่งไงฮั่น
เออเข่งน้อยๆนี่เที่ยวไปด้วย
มันอันถ้าเอาเข่ง
ยกบ่ไหว บ่เอาก็ได้เจ้าที่ยกบ่ไหว
เออ
เออ บ่เห็นนะนี่ บ่เห็นตัวปลาละ มือสะอาดบ่ข้างนั้นเซ็ตให้ตัวแน่
ปลากระดีดครับ ปลากระดีดกี่โคน
จนได้คำเอาเนาะ
ได้หรอบ่
เป็นจาง อะไรวะ คือจังอันตาบอดเลย
เจ๊เมียวเพิ่นก็ โทรบอกไอ้ว่ากินปลาเมื่ออื่นเพิ่นว่า
อืม
กินปลาบ่ไอ้เมื่ออื่นคือบ่เห็นมา
อันนี้วะวะอยู่กับขาน่ะเออนั่นน่ะอยู่กับหัวเข่าขนาด
ใส่
อ่าอยู่กับเข่งขนาดกับก้นกระตาขนาด
เออบ่อึดดอก
มาต้นมันไหลแล้วก็มันเต็งกันแล้วเอามาให้แม่ก้น
อุ้ย ตายปลากูบานนี่ เออ อิหยังล่ะนี่
ตายอยู่แล้ว
ปลาเสื่อมอยู่ใส่ล่ะไม่ได้แยกไว้ใส่กระตาต่างหาก
โอ้
ปลาเสื่อมบ่เห็นเห็นแต่ปลากด
อยู่ใส่ปลากดหัน
นี่นี่แหละ
ลงกี่โคนไหม
อันนี้ปลากด
เสปรากฏไง
อยู่ดิ
ปากมือเด้อ
พูดอ่ะ
โอ้สู้กล้องดู บ่เห็นว่ะ
อะ เอาไปสู้
วางลงสิจับเอา ไอ้ที่ไปจับปลาต่อมือกัน ปรากฏ กดเหลืองครับ
โอ้ยตมขี้ตมด้วยแบบนี้
เอาซุ่มมันอยู่ข้างโคกก่อน
โอ้ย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 
ซุ่มมันงามเอาที่หลัง
เขาเขาดังบาด ปลาซิวตุกงอันนี้หัน นอนตายอยู่นี่ กับลูกป่านี่มั้ง
ทับทิม
ปลา ตัวแดงๆใหญ่ๆตายเบิดเนาะ
ทับทิมก็เอามาลงบ่
แมน เอามาแต่ปีแรกเลย
ไง ซ่าเนาะ
เหลือจักโตอยู่บ่ปลาทับทิม
ไม่ได้เห็นอยู่ตัวนี้
เหลือหลาย
โอ้ปากใน
ก็ขึ้น
บ่อัน
เอ้า
ปลาในทองไหม
เด้ เห็นแต่ท้องมาหัน แยกตัวใหญ่ไปได้ยาย
โอ้ยบ่ได้เทลงเบิดเลย
จังไงวะ ปล่อยน้ำใส่ กระบะปูนบ่
นั่นล่ะ จังว่า มาเอากระบับมาให้ส่งให้ให้หน้าดูหวะ
ว่าสังกะถอดนี่
ฮันละที่ถอดตัวนี้ล่ะ
อืม ปวดเนี่ย
แม่
อีหยังวะ
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ไงครับ
โอ้ยมันที่ตายเบิดละ
ไปที่แม่
ก็ว่าที่คัดตัวใหญ่หั่นละ
เดี๋ยวเฝ้าคัดให้ญาติมันตายหัน ยังไปคัด
เทลงรถเนาะ
เอาสิกินทำเนกับเพราะ สี่ห้าตัวสิบตัวเศร้าตัว
กินบ่เบิดดอก
จังคัดเอาที่หลังอาจจะสิกินหัน มาคัดตอนนี้ตายเบิด
เอาเจ้าพอถือไปเข่งเดียววะ
เดี๋ยวเอาหน้า
ปลาดุกจังเอาก็ได้ รอที่หามันบ่เห็นบ่
จับได้เลยเอาคน
ปลาดุกเจ็ดสิบนี่แหละ
ไงครับ
เจ็ดสิบตัวมั้ง
ดุกอุ้ย
นี่คือ อยู่บันดอนเลี้ยงใส่กระสังมาใหญ่เลย
โอ้โห เห็นต้มใหม่อยู่แล้ว
โอ้ยเบิ่ง
ต้นนี้แนมเบิ่งกล้วยให้ผมนี่เด้
เบิ่ง ปลากระโห้ปีแรกได้นี่
ย่านมันม่วน นานมากให้รู้สึกหน่อยก็ได้
เป็นไงโอดบ่
ของแม่ลูก
โอ้ย
ของมัน นั่นกล้วยให้มันยับ
โอ้
หอบยา
คุณน่ะ
ยังไง
แม่งนี่
ปลาดุกบ่
เหลืองเห่ออยู่ ตายเขาจังไหนวะ สลิดปลาสลิด โอ้อยู่หุ่นที่ตายก่อน มีบ่เข่ง เก็บเส้นโคกคุณก่อน
โอ้ นะ เอาปลาเนี่ยเป๊ะมาเอาปลาไปเทเนี่ย
เนี่ย โอ้ มามา ไว้ ไหนเอาข้อมัน ไม่บอกว่าไหน มา ไปที่ตายก่อน
มันได้กบตัว ฮะ
เอาอยู่ว่าปลานิลหั่น ปลานิลก็เอาขึ้นบ่
ง่ายปลานิ่นนี่แหละออก
แม่น
สิเอาปลาดุกง่ายง่ายปลาดุกออกจากปลานิ่น
ใหญ่ไหม
มันกินลูกปลา
ก็บ่ลงบ่โอน
โอ้ย
ฮะ
กล้าจับอยู่บ่
นั่นก็
เอาไปเลย
ตะกี้มันมีแต่ตัวใหญ่ๆซั่นดอก
เออ ตายก่อน
ปลาดุกกินเมดนี่คุณน่ะ
อู้ปลาดุก
ปลาดุกอยู่ข้างเฮือนเนี่ยอด
ตัวใดนี่บ่
เออเลี้ยงข้างเฮือนตะกี้
จบไปก่อน
ทำไมช่างภาพจะกล้าเดินสะพานอ่ะนะ
อดอดแก้เสือกอันนั้นอดได้บ่
ช่างภาพกลัวตกสะพาน
แก้เสือกเอามาโฮมมัดข้างเดียวกันนี่
เป็นตาฮักอยู่ด้วยกัน
<laughs> เป้ก็ได้อยู่แต่ปะนางนี่เด็
ทำกัน
ต้นแก้เสื้อได้ฮัน
แก้เสือกตัวนั้นเอามามัดใส่นี่ ใส่กันนี่ต้น
เดี๋ยวอ่ะ
อ้วนอ้วนไปอ้าไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว
อ่ะไป
มันแห้งนานหรอก ต้องเฝ้าเอาไป
ตัวใดใหญ่เอาลงเท่านั้นเด้อนะ สิแก้ยากกันนั่นบ่
<laughs> ยายบอบอก
เออง่ายบ่ง่ายเอามามัดเดี๋ยวมันบ่เห็นปลานะ
อืม
ยางมาโลดปะ
นะ
ก้าวไปอีกนะก้าวไป
<laughs>
เออก้าวไปอีกโดดไปก้าวไปตัวนั้นเออตัวนั้นเออไป
โอ้ย เป็นตาย่านอยู่เด้อปะอย่า
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันแข็งอยู่นี่
มันบ่สูงดอกบ่ซ้ำอัน
ก้าวไปตัวนี้ก่อนเอาขานี่ก้าวไปก่อนเออ
โอ้อืมอืม
เอออ่ะ
นั่นละ
ก้าวมาถ่ายหมดเลย
ตกเปะลงหันซะ
เป็น
อยู่
ไป
ยังไงอะ
ท่าอยู่หันก็ได้หรือ
อีกไปเหยียบอีกเอาลงไปเหยียบพะนะ
อายก็น้องเพิ่นแกล้งกันหรือจังไดเฮ้ย
ลงไปเออ นั่นละ
นี่มันหนาเอ็ดเป็ดคือกันแท้ ฮะเจ้าแกล้งน้องบ่อ้วน
ป่านิ่นมันดีดเสก
อันนั้นก็เอาโฮมกันโลดหันวางได้บ่ตรงนั้น
ก็นั่น เพื่อน
ปลา
อืม
เอออีหยังวะ
สูบพ่อกะโหลกคนบ่เนี่ย
อู้ย
<laughs>
ปลาดุกบ่
เออหัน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 
ตัว เจ้าบาเนาว่าปล่อยซาบ่
ฮะ เอาจังแล้ว
บ่เป็นแมวบ่ ยันมันมาลี่ตายอยู่
แมวยังสิกะโหลกไงปะนี่
แต่แมวก็ได้
ไว้
อดอด
แมวมันตายมันบ่เห็นซากมันหนนะ
โอ้แต่แมวตัวใหญ่เธอเด้อนี่
แมนแมนแมน
มันมันมาลี่ตายหนนะบ่เห็นมันเลย แม่นหมานบ่แม่นดอก
อู้มันคือไงเฮ้ยเอาเอาเอาขากู กูนะกูนะ
อืออู้อู้ด้วยได้ด้วยได้
กระตาเด้อดเอากระตาตัวนั้นปลานิลตัวนั้นมาดูอดมาใส่กันดู
นู่นนู่นพุ่งไปหาโอ๊ตเลยนี่อยู่ข้างโอ๊ตนี่อันนี้ปลาช่อนบ่นี่
มาตายคน
นี่มีสองตัวปลาดุกอ่ะ
ได้กินแล้ว
เส
นี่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 
นี่นี่นี่หุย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 มานี่เลย
นี่ พี่พี่พี่
ได้ได้กี่เพลน
นี่ตัวสันเลย
อีซ่อนผมบ่ได้เอามาเนาะอีซ่อนเขาอยู่คุณ
อะ นี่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 มาแล้วนี่
อู้อันนั้นปลาช่อน
ปลาดุกยักษ์
อีหลีบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันหัวมันก่อน
ทำไมคือปลาช่อนเนี่ย
อ่าสินั่งกันไว้นี่ แม่นละหัน
ว้า แม
ตัวใหญ่ๆเลย
่
มันกิน
เอออาหารมืออาชีพอู้
นี่นะมันกินหมาตัวนี้เลย
อ่ะ
ปลากินหมาบ่
มาเอามาก่อน ปลานิลอยู่กระตา
นู่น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 โอ้
เด้เด้เด้มา
เด้อด
เบลอเลยนู่นข้างโอ๊ตนู่น
พี่อีกแล้วนี่ นั่นละละนั่นนั่นนั่น
แต่พ่อนี่พ่อ
ฮะละเออเออฮะละเด้เด้บอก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 อยู่
เอาป่ะ
นั่นนะเด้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  อยู่กลางห้องเออเออฮะละฮะละฮะละ
เห็น
ฮะละ
มันลบแล้ว
มันหมดลงหันแล้ว
โอ้ดีดิ
นี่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 
สวิงกับบ่มี
เอา
ได้เดี๋ยวนี้เอามาพี่อดใส่นี่
แม่น
ยังไม่ได้อยู่
ได้แล้วปะ
แม่นแหละ
โอ้ไปตาตายแค่อ้วน
อยู่หันมีปลาคอกับปลาดุก
เอาเอาปลาอยู่กับอากาตานั่นมาเด้อพุ่นน่ะปลาเข็งเอาปลา
โอ้ปลาดุกไง นี่
นิน
ช้อนมาไหม
กับปลาดุกก็อยู่นี่
เออมาเอามา
ตัวนึง
โอ้ยต่อตู้นั่นละว่ามันงับงับ
นี่เลยนอนนาโต ต้น
เออเอาไปใส่
ดำขึ้นลือยอดอันนี้เลยเนาะแทบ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 อยู่นี่แหละ
กินกับปลาลงมาเขา
ได้แล้วปะ
โอ้นั่นอ้วนนั่นหัวทิมแข็งแรงอยู่นี่ตัวยังใหญ่เลย
อะไร
ปลาดุกหัน
เห็นมันอยู่
เห็นมันอยู่
มันมีกระซ้อนเอา
เอาปลานิ่มก่อน
ปลาดุกมันบ่ตายง่าย
มีเหลืองผมบ่มีปะปลา
ปลาเค็ง
แห้งมันบ่ตาย
นี่งอมงอมงอม
แล้วเพิ่นจะดีดจะยิ่งซะ
จกลงไปหัวหัวคนตุกงเป็นเรื่องเลยนะนี่
กงหีบไม้ คู่แข่งไอหีบเหล็ก
อุ้ย โอ้นี่ปลาดุกแท้อันนี้หัน
เอาระวังแข้งระวังขา
ปลาดุกคือปลาไหลไฟฟ้า
เอาตัวเนี่ยมัน
อืม
ตัวนี้หน่อยเองเด้
มันดิ้นออกมาแล้ว
เอา
น้ำมันห่อน
วาย กูยกอันนี้ขึ้นอันนี้ลอย
กูตื่นหมดเลยดิ
หัวใจกูวับไปบัดมัน
กูระแวงอยู่ดิ
มันขาคนบ่ติ
เตะเอาไปก่อนลูก
เอาไป ตัวนี้
บัด คือสาย
เขามันมีปลาดุกหรือปลาเสื่อมนี่แหละ
อันนั้นมันปลาดุกแล้ว
ปลาดุก
มี
ปลาดุกไง แต่ละเข่งออกมาอีกมา
บอกว่าประตูเป็นไงดิ
ไปเลย
เออ
อันนั้นเอาเอาไปเทเลยเป๊ะ
ไหมไหมไหม
ฮะเอายัง
ปลา
ป๋ามา
โอ้ยไปเอาละไว้อยู่บ่วงนะ
เอาแล้วนี่ตัวเดียว
ก็ระบะ วางหน่อย
นี่นี่นี่น้ำมัน
ที่จะมีมาที่
นี่ดิ นี่ดินี่ดินี่ดินี่ยังไงนี่โคตรปลาดุกน้อย ก็ดีตอดเจ็บด้วยนี่
โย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 
ปลาดุกเลี้ยงบ้านปลาดุกบ้านบอก เงินบอก
สวยนี้อีกแล้ว นี่มันตามกันหลังกันได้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 ไปค่ะ
ฮะ
เข่งกันเด้ยังไม่ได้ใส่อีหยังก็ได้
ไปใส่ละไปใส่ละ
นั่นดิ
สิ่งตัก
หา ปลาดุกงอกแงกงอกแงกอยู่หั่น
นี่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 
อือ
ขึ้นหน่อย
เอาอันนั้นก็จะโอ๊ตไปใส่นี่
เอาแม่นี่บอกสิ่งตักเอา
เอา
ได้แล้วป่ะ
อู้
ปลาดุกได้แล้ว
ได้เลย
ระดับเซียนว่า
<laughs> มัก
เดี๋ยวน้ำเด็ก
มาทับทิม
ตัวอยู่แล้วปลา
ดีนาวๆอยู่ทับทิม
ระดับเซียนว่าตื่นฮอดอันโฮมจริง
ปลานิ่นปลานิ่นสองตัว
เซียนปล่อยปลา
โอ้พูดอะพูดอะ
นี่เด้ฟังนี่เด้เนี่ยโอ้ยไอ้ไอ้กันนี่นี่
นี่อยู่ใต้นี่โอ๊ตปลาดุกยักษ์นี่
ไหน
นี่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 
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่เลยปลาอีหยัง
เอา
โอ้โอ้โอ้ห่วงเอาปลานิ่นก่อนนะ
เอาเอา
โอ้ยขี้ตมก็ได้เออ
เอาเอา เฮ้ย
เออ
นี่
หัวไปเลย เอา
ขา มาแล้วมาแล้ว มามาบักหลามา บ่เห็นหยังดอก
ได้ละ
ไม่ถึงดอกกระดิ่ง อืม
ปลามันผสมนี่
อืม ปลานิลมันมัก นั่นตัว ไปตึกอยู่อันมัน อ่างเขาลงมันเราบ่เห็นมันง่ายๆเด้
เสร็จแล้ว นี่นี่เอาปลาตัวนี้ด้วยนี่อด
คุณข้างหลังวะคุณเสด็จอยู่ข้างหลังหั่นน่ะเออเออมองมือมัน
ปลานิ่น นี่หยังวะ
จริง
นี่เอาปลาด้วยหัน
ตุน เพาะไปบ่ทันแล้วปลา เป้าเอาปลา
ปลาแรก
มันไปใส่
จับโชว์ด้วย
ไปให้มันบ่
ไปห้องไหม ห้องมากินข้าว
ใหญ่กว่าหนาคนอีกครับ ปลาแรกปลาแรกว้าว
จักเบิด
ปลานิลยักษ์
ที่เป็นหยัง
ผลงานอันนี้คือ
ดึงไปนะ
ส่วนที่เอามากินนะครับ ส่วน ที่ปล่อยไว้เลี้ยงต่อก็เยอะ
เนี่ย
อันนี้ปลา
เอาดิ
หมอยักษ์
อืมติดมือหรอวะ
เดี๋ยว
ปลาดุกปลาดุกอุยนะครับบิ๊กอุยแต่ว่า อาหารเขาเยอะ
หมอกมันก่อนตัว
ก็เลยอ้วน โอเค